สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นะ ฝากทุกคนกดติดตามให้กับช่อง Galactus ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจสนับสนุนให้กับช่องนี้ด้วย เนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันต่อในเรื่องของตัวละคร ระดับตำนานที่ควรมีไว้ใน ไอ ดี Ep ที่สามนะครับนะก็จะมีตัวละครอะไรบ้างเอ่ย ไปดูกันเลยนิโคโรบินสายโล่แดงนะครับ จะบอกเลยว่า skill หนึ่ง skill สองนี่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับอ๋อเพราะว่าตัวมันเป็นตัวสายโล่นะ skill หนึ่งนี่เอื้อต่อตัวมันมากนะครับ เวลาใช้ฟื้นฟู ให้กับตัวเองแถมไม่พอนะครับ ลดความเสียหายด้วยก็คือเอาไว้ยืนอยู่ในธงแบบแน่นๆเหนียวๆนะครับ ใครก็เอาออกไปไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะเออ เป็นแท้งที่ค่อนข้างถึกเลยนะ สายโล่ค่อนข้างถึกเลย ส่วน skill ที่สองนั้นดีตรงที่มีผลซัดปิวนะครับ แล้วก็ เกิดอัตราการสับสนให้กับศัตรูด้วยนะ เอาไว้กันธงสำหรับตัวสายวิ่งที่มาดึงธงทั้งหลายเนาะนะแจมแจมเลยตัวนี้ คุณสมบัตินะครับ ที่แบบแจมแจมแล้วทำให้ตัวมันดูโอเคนะครับนะมันจะมีในเรื่องของการฟื้นฟูตัวเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีเพิ่ม buff พลังโจมตีตัวเองนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะอยู่ได้แค่ ยี่สิบ วินะ นะแล้วก็หลังใช้ skill หนึ่งอะไรเงี้ยครับ คือคือไม่รับผลของสถานะผิดปกติด้วยน่าดีเลยก็คือ skill ที่ไว้แท้งตัวเองเนี่ยแหละครับเนาะ แล้วเมื่ออยู่ในเขตสมบัตินี่คือเป็นเรื่องธรรมดาของสายโล่อยู่แล้วนะครับ ลดความเสียหายลงนะ เนี่ยแล้วก็อีกอย่างนึงเป็นข้อดีของสายโล่นะ ที่ควรจะมีเลยก็คือมี buff เพิ่มพลังป้องกันนะเป็นขั้นนะครับ สะสมได้จนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เมื่อโดนศัตรูโจมตีโอ้ข้อดีดีมาก แถมไม่พอ เวลาโดนศัตรูทำ damage จนถึงขั้นตัวเองตายนะครับ แต่ก็ยังไม่ตายนะครับ ก็จะเหลือเลือดเหลือหนึ่งเนาะ ก็เหมือนกับแชง หมัดฟ้าเลยนะครับ เออ แจมแจมไปเลย แล้ว มีในเรื่องของคุณสมบัติการเพิ่ม cooldown ของ skill ศัตรูด้วย อ่า เวลาเจอกับศัตรูนี่ทำให้ศัตรูนี่แบบ ขัดใจนิดนึงนะครับนะ ไม่สามารถใช้ skill ได้ดั่งใจเนาะ มีเพิ่ม cooldown ไปนะครับ เออคร่าวๆของตัวมันก็พอมีประโยชน์เลยนะครับเนี่ย เวลาไปยืนธงแบบเออกันธงได้โอเคเลยครับ ยืนธงเติมเกจอะไรเงี้ยครับนะ ป้องกันธงนี่คือโอเคเลยนะสำหรับตัวนี้ ผมคิดว่าควรมีนะครับนะ โทนี่ โทนี่ ชอปเปอร์ สายหมัดสีฟ้านะครับ สำหรับตัวนี้บอกคำเดียวเลยว่า skill หนึ่ง skill สองเป็นอะไรที่รุนแรงมากเลยนะครับนะ เริ่มต้นด้วย skill หนึ่งเลย เป็น skill ที่ทำ damage โดยไม่สนใจการลดความเสียหาย โอ้ แรงนะบอกเลย แถมไม่พอ skill สองไม่สนใจ พลังป้องกันนะครับ เออทำ damage โดยไม่สนใจพลังป้องกัน และทำให้มีสถานะตัวสั่นด้วยนะครับ ใครที่โดนไป โอ้โห บอกคำเดียวเลยว่าทั้งสอง skill อะแรงทั้งคู่เลยนะ เออ ไม่ว่าจะเจอตัวที่มีความสามารถลดความเสียหายก็โดน skill หนึ่งไปนะครับนะ เจอกับตัวที่มีความสามารถ buff เพิ่มพลังป้องกันหรือพลังป้องกันเยอะๆเนี่ยก็เจอ skill สองไปนะครับ จัดการไปเลยครับไปสนพลังป้องกันเนาะ ส่วนคุณสมบัตินะครับ บอกคำเดียวเลยว่ามีทั้งลด cooldown skill หนึ่งตัวเอง ลด cooldown skill สองตัวเองนะครับ มี buff เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง นะแล้วก็ทำความเสียหายเพิ่มเติมได้ด้วย ลดความเสียหายจากตัวละครสายโล่ โอ้โห นะ แล้วก็มี ฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองด้วยนะครับ จากการฆ่าศัตรูด้วย skill หนึ่งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีคุณสมบัตินี้ด้วยนะครับ ถึงแม้ตัวเองจะโดนฆ่า แต่ก็ยังไม่ตายนะครับนะยัง เหลือเลือดหนึ่งได้นะครับนะ ก็คือมีสองชีวิตนะ แต่ถ้าโดนสถานะ ไฟเข้าไปนี่ก็คือตายอยู่ดีนะครับนะ เหลือเลือดหนึ่งมันโดนไฟเผาอีกเก้าสิบก็ตายอยู่ดีนะอ่าต้องระวัง แต่พูดถึงว่าตัวนี้ก็คือ damage จัดจ้านเลยนะครับนะ damage จัดจ้านเป็นตัวสายหมัดที่เออได้ kill ตัวอื่นง่ายนะครับ และมีฟื้นฟูตัวเองด้วย มีลดความเสียหายด้วยมาเพิ่มความเสียหายอีกนะครับ อ่าหลายๆอย่างค่อนข้างดีนะครับ เป็นตัวที่ดูน่าเล่นดีนะครับนะ น่ามีเอาไว้ใน ไอ ดี นะครับนะ ควรมีไว้ใน ไอ ดี ลูฟี่ร่างบุกถล่มโอนิงะชิมะนะครับ สาย โล่สีเขียวเนาะ บอกคำเดียวเลยว่าทั้งสอง skill ของเขานั้น สามารถซัดปิวศัตรูได้นะครับ การพวกดึงธงทั้งหลายนะ สายวิ่งทั้งหลายได้เป็นอย่างดีเลยเนี่ย แจมแจมเลย แล้วก็คุณสมบัตินะครับ น่า มีการยกเลิกการเพิ่มพลังโจมตีของศัตรูนะ แล้วก็เพิ่ม cooldown ของ skill ศัตรูด้วย โอ้ ค่อนข้างเกรียนเลยนะครับนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างเกรียนเลย อ่าลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรู แล้วก็ลดเพิ่มเติมจากตัวละคร สายหมัดที่โจมตีตัวเองนะครับ มาก็ลดเพิ่มไปอีกนะครับ ลดความเสียหาย ลงไปอีกนะครับ แล้วไม่พอนะครับนะ มีการลด cooldown ของ skill หนึ่งด้วย skill สองด้วยนะครับ แล้วก็มี buff เพิ่มพลังป้องกัน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะทุกครั้งที่โจมตีศัตรูเนาะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็มีฟื้นฟูตัวเองนะครับ เมื่อซัดศัตรูปิวนะครับ มันก็ซึ่งเหมาะเจาะกับสอง skill เลย ซึ่งสอง skill ซัดศัตรูปิวหมดนะครับ ก็เพิ่มเลือด ฟื้นฟูตัวเองค่อนข้างง่ายนะครับนะ น่าโดยโดยรวมแล้วก็คือถือว่าเป็นสายโล่ที่เกรียนนะครับ ถึกทนอยู่นะครับนะ ไม่ได้ตายง่ายๆ เป็นเกรียนอยู่นะครับนะ ทำให้ศัตรูโดน cooldown ไปแหมไปลบ buff เขาอีกนะ เออสำหรับผมนะครับ ผมผมคิดว่าเป็นตัวที่น่าเล่น น่ามีเอาไว้ใน ไอ ดี เลยนะครับ ยูสทัสคิดนะครับ เวอร์ชันบุกถล่มโอนิงะชิมะ สายโล่แดงนะครับ บอกคำเดียวเลยว่าตัวนี้ทั้งสอง skill ซัดปิวศัตรูได้หมดเลยนะ ก็อย่างว่าแหละกันตัวพวกสายวิ่งได้นะครับนะที่มาดึงธงเนาะ คุณสมบัตินะครับ มีการเพิ่มระยะในการซัดปิวของตัวเองด้วยนะครับนะมีเพิ่มความเสียหาย จากการโจมตีปกติด้วยนะครับ แล้วก็การโจมตีปกตินะครับ มีบางส่วนนะไล่ติดตามศัตรูด้วยนะครับ เออถือว่าดีเลยนะครับนะ มีการลดความเสียหายลด cooldown skill สองนะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองก็มีนะครับนะ ลดความเสียหายไปอย่างที่ว่านะครับนะ ฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองด้วยนะ ถือว่าเป็นสาย แท้งที่โอเคเลยนะครับนะ เป็นตัว ระดับตำนานที่โอเคระดับหนึ่งนะครับ ค่อนข้างอึดอึดถึกทนหน่อย นะ แล้วก็มีฮิวให้ตัวเองด้วยนะทำให้ตัวมันป้องกันธงยืนธงอยู่นานนิดนึงนะครับเนาะสำหรับตัวนี้ก็น่าเล่นและควรมีไว้ใน ไอ ดี นะครับ เปรูนะครับ สายหมัดสีฟ้านะสำหรับตัวนี้ skill สองเขานั้นมีผลในการซัดปิวด้วยนะครับนะ คุณสมบัติเลยที่โอเคเลยนะครับนะ เวลาใช้ skill หนึ่งนะครับ ถึงแม้ตัวเองจะโดนทำให้ เค โอ แต่ก็ทำให้ตัวเองเหลือเลือดหนึ่งได้ด้วยนะอ่าระหว่างที่ใช้ skill หนึ่งคือสถานะหมดสติจะไร้ผลนะ แต่สถานะอื่นๆก็ยังโดนได้อยู่นะครับนะ สายฟ้าไฟ ลาวาอะไรเอ่ยก็ยังโดนได้นะครับนะ มีการเพิ่มความเสียหายให้กับศัตรูด้วยนะครับ เออ แล้วก็เวลาโจมตีศัตรูด้วย skill สองนะครับ มีฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองนะครับ ลด cooldown ของ skill หนึ่งด้วยนะครับ นี่ แล้วเวลาข้อดีอีกอย่างนึงนะครับ เวลา โจมตีศัตรูด้วย skill หนึ่งคือมันเป็นการโจมตีรัวๆอยู่แล้วนะครับนะ จะเพิ่ม buff พลังโจมตีให้ตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว แถมไม่พอฟื้นฟูพลังชีวิตอีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะ แล้วก็มีลดความเสียหายด้วยนะครับนะ จากศัตรูด้วย อ่า ถือว่าเป็นสายหมัดที่ บูมันอยู่นะครับนะ มีเพิ่ม damage ทำ damage ได้ ซัดปิวกันธงได้นะครับ ฟื้นฟูตัวเองได้ มีลดความเสียหายด้วย ก็เป็นตัวที่ไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นเนาะ อ่า มีลูกเล่น แพรวๆอยู่ประมาณนึงนะ น่าเล่นนะครับ ควรมีไว้ใน ไอ ดี ชูก้านะครับ สายโล่สีแดง สำหรับตัวละครนี้ skill หนึ่งซัดปิวศัตรูได้ skill สอง นะครับ มีเคาน์เตอร์ อ่า เป็นเคาน์เตอร์นะครับนะ ข้อดี เออ skill ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ กันตัวเองได้ แล้วก็กันธงได้ด้วยเนาะ นะ แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูเป็นสถานะของเล่นด้วย แต่โอกาสค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีการฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองนะครับ แล้วก็เมื่อถูก ศัตรู เค โอ ก็ไม่ตายด้วยนะครับนะ ก็ยังแบบ มีหนึ่งชีวิตได้นะครับนะ ก็ถือว่ามีสองชีวิตเนาะ เออ แล้วก็เวลาได้รับอัตราความเสียหายจากสถานะผิดปกติก็คือฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองด้วยนะครับ อย่างเช่น สถานะลาวาอาไคนุอะไรอย่างนี้นะครับนะ นะมีการลดความเสียหายของตัวเองด้วยนะครับมีการเพิ่มพลังป้องกันของตัวเองและฟื้นฟูพลังชีวิตเนาะเมื่อถูกซัดปิวอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ามีการลดเวลา cooldown ของ skill หนึ่ง เนาะ โดยคร่าวๆก็ถือว่าเป็นสายแท้งที่โอเคระดับหนึ่งนะครับนะผมมองว่าควรมีน่าเล่นนะครับ เนาะมันมี ในเรื่องของ skill ซัดปิวแล้วก็มีเคาน์เตอร์นะครับก็ไม่ได้ดูตายง่ายขนาดนั้นนะมีการลดความเสียหายฟื้นฟูด้วยนะ แล้วก็มีสถานะที่เกรียนๆนะครับสถานะของเล่นด้วยนะครับนะดองกี้โฮเต้โดฟามิงโกนะครับสายหมัดสีน้ำเงิน นะมีจุดเด่นข้อดีในเรื่องของ skill สองนะซึ่งสร้างใยแมงมุมเอาไว้กัน damage จากศัตรูได้นะเออ แล้วจะมีความโดดเด่นในเรื่องของ critical นิดนึงนะครับนะการโจมตีปกติของเขานั้นค่อนข้างรัวเลยนะรัวจนน่ารำคาญเลยนะครับเวลา ตัวละครนี้อยู่ หลังใยแมงมุมนะครับนะซึ่งรับ damage แทนตัวเองเนี่ยคือโคตรน่ารำคาญเลยนะโจมตีมาทีนี้น่ารำคาญมากๆเลยนะครับ แหมแล้วก็มีสองชีวิตด้วยนะครับนะโดน เค โอ ครั้งหนึ่งก็ยังไม่ตายนะฟื้นฟูพลังชีวิตมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่าก็คือชีวิตที่สองของเขานั่นเองนะครับ แล้วมีในเรื่องของการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับศัตรูด้วยนะครับมีลด cooldown skill หนึ่ง skill สองนะ มีการ ยกเลิกสถานะผิดปกติที่ได้รับด้วยนะครับนะโอ้แล้วก็ไม่รับสถานะผิดปกติด้วยโอ้เมื่อมีพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเลยนะเออ ถือว่าเป็นตัวสายหมัดที่ เกรียนนะครับมี damage ที่โอเคแล้วก็ไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นด้วยสถานะก็ทำอะไรกับเขายากนิดนึงนะหน่อยนะครับนะเมื่อมีพลังชีวิตต่ำลงมากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเป็น สายหมัดที่ดูน่าเล่นน่ามีนะครับในบัญชีบรูค เกาะโฮเค้กนะครับสายวิ่งสีเขียวเนาะ ในเรื่องของ skill ของเขานั้นเรียกว่าทำสถานะได้ทั้งสอง skill เลยนะครับนะ skill หนึ่งจะเป็นสถานะแช่แข็ง นะครับ skill สองก็คือเป็น สถานะสลบนะอ่าคุณสมบัตินะครับนะ มันเกรียนตรงที่การโจมตีปกติครั้งที่สามนี่แหละครับทำให้ศัตรูโดนสถานะแช่แข็งได้ด้วยนะครับในโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ แล้ว เมื่อศัตรูโดนโจมตีด้วย skill สองนะครับจะยกเลิกการเพิ่มพลังโจมตีของศัตรูด้วยอันแน่ถือว่าเกรียนนะครับเนี่ยอย่างแชงที่มี buff ของพลังโจมตีนะครับนะโดน skill นี้ไปก็พลังโจมตีหายเลยนะครับ เนาะ แล้วก็มีการฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองด้วยนะครับนะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ตัวเอง นี่ชิงสมบัติเร็วนะครับนะ ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้นนะครับนะมีการย่น cooldown ของ skill สอง skill หนึ่งนะครับ แล้วก็ความเสียหายที่ได้รับลดลงด้วยนะมีส่วนในของ ลดความเสียหายด้วยอ่าถือว่าเป็นสายวิ่งที่เกรียนใน เรื่องของความโดดเด่นในเรื่องของสถานะ แล้วก็ลบ buff ของศัตรูได้ด้วยเนาะ อ่าแล้วก็ไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นนะ มีฟื้นฟูลดความเสียหายด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับนะ เป็นตัวที่ดูน่าเล่นแล้วก็น่ามีไว้ใน ไอ ดี เลย นามิเกาะโฮเค้กสายโล่น้ำเงินนะครับ สำหรับ skill ของนางนั้นนะ เรียกว่าเน้นไปทางสถานะไฟช็อตเลยนะครับนะ ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยเวลาใช้ทำวงนะครับรอบตัวซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่สามารถฮิวเลือดได้นะครับ ให้กับตัวเองแล้วก็ทีมฝั่งเราเนาะ อ่าส่วนนี้ก็คือติดสถานะไฟฟ้าช็อตล้วนๆเลยนะครับนะ แถมยังทำ damage ด้วยนะครับเนาะทำ damage ด้วยเอ้ยลืมบอกอีกอย่างนะครับ skill หนึ่งเนี่ยไอ้ที่ว่าสร้างเป็นวงเนี่ยครับสามารถทะลุสิ่งกีดขวางได้ด้วยนะนะแจมแจมไปเลยเนี่ยเวลาใช้ skill หนึ่งอย่างที่ว่าเนาะเวลามันเกิดเขตวงพิเศษนะครับนะมันจะยกเลิกสถานะติดไฟกับสถานะไฟท่วมเนาะนะก็คือค่อนข้างดีนะครับไม่กลัวตัวที่เป็นสถานะไฟกับไฟท่วมเลยนะไม่ทำให้เราติดเนาะแล้วก็ความเสียหายที่ได้รับลดลงด้วยนะครับ แล้วก็จะลดลงเพิ่มเติมจากตัวสายหมัดที่มาโจมตีตัวเองนะครับ นี่นี่แล้วก็มีการเก็บสะสมพลังโจมตีด้วยนะครับนะจากการโจมตีปกติเนาะซึ่งจะไปเก็บสะสมไว้ใน skill หนึ่งกับ skill สองนะครับ จะ reset ก็ต่อเมื่อเราใช้ skill สองไปนะครับนะก็สูงสุดอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ยเป็นตัวที่การโจมตีปกติเฉยๆค่อนข้างเกรียน แล้วก็โจมตีรัวๆด้วยนะครับ แถมยังมีโอกาสเกิดสถานะไฟฟ้าช็อต ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มีการลด cooldown ของ skill สอง แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินะ เมื่อทำให้ศัตรูอยู่สถานะไฟฟ้าช็อตนะ ลดความเสียหายลงด้วยนะ มีการลดความเสียหายลงด้วยนะครับ เป็นสายโล่ที่โอเคเลยนะครับนะ กันธงโอเค มีสถานะป่วนๆทีมเขานะครับเนาะ แล้วก็ฮิวให้เพื่อนได้ด้วยนะครับนะฮิวให้ตัวเองได้ด้วย มีฮิวนะครับ มีลดความเสียหายด้วยนะการโจมตีปกติก็ค่อนข้างเกรียนนะ ถือว่าเป็นตัวที่โอเคเลยนะครับนะ น่าเล่นและควรมีไว้ใน ไอ ดี นะครับ Silver Rayleigh รองกัปตันกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับ สายวิ่งสีน้ำเงิน นี่บอกเลยนะครับว่า skill ของเขานั้นมีซัดปิวนะครับ ซึ่งเป็น skill หนึ่งนะครับนะกันธงได้ป่วนได้เนาะแล้วตัวนี้โดดเด่นในเรื่องของการหลบนะครับนะ เมื่อหลบพ้นเนาะจะทำ damage ใส่ศัตรูแล้วก็ฮิวตัวเองด้วยนะครับนะและแถมไม่พอลด cooldown การหลบหลีกของตัวเองอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ การกดหลบนั่นเองนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อเราหลบได้ด้วยเนาะนะมีความเร็วในการชิงสมบัติด้วยนะครับมีการลดความเสียหายที่ได้รับด้วยนะครับมีการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับลด cooldown ของ skill หนึ่งนะครับเมื่อซัดปิวศัตรูนะ ตัวนี้บอกได้คำเดียวแล้วนะเป็นสายวิ่งที่ป่วนป่วนเลยนะครับ เนาะข้อเสียมันจะอยู่ในเรื่องการหลบนี่แหละถ้าหลบไม่ช่ำก็คือเป็นตัวไร้ประโยชน์เลยนะครับนะแต่หลบช่ำๆก็ถือว่าเป็นตัวเก่งเลยนะครับนะเล่นสนุกนะบอกคำเดียวว่าควรมีไว้ใน ไอ ดี นะครับนะเป็นการฝึกฝนท้าทายตัวเองนะครับว่าคุณจะหลบเก่งแค่ไหนนี่ถ้าเล่นตัวเนี้ยโอเคครับนะไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สี่นะครับนะยังเหลืออีกหลายตัวเลยที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับตัวละครระดับตำนานที่ควรมีไว้ นะสำหรับคลิปนี้ขอพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไซโยนาระแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ปิ๊ว